สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอพีแผงเบอร์สุขสุขคนเนาะสบายดีตอนสวยๆหน่อยจากน้อยพี่น้องเว้ยฮักมาฮอดฮักมาฮอดเฮือนใหม่เฮาเนาะหมือนี้ก็ทีจะมาเก็บผ้าพี่น้องเบิ่งอีกว่าสั่งเห็ดไปฮอดไซร์เลยแต่ว่าต้องนี่แหละเป็นโจ๊ะแล้วเป็นโจ๊ะเห็ดแล้วต้องนี่นหะเป็นโจ๊ะแล้วคือไปเห็ดอยู่พุ่นที่จริงเนาจ้างให้แล้วไปเลยนี่เาจ้างนี่ตกลงกันไว้นะคือก่อเทพื้นสะอาดยังหยาบหลอยไปเลยแต่เป็นโจ้ก่อนไปเห็ดทางนั้นก่อนบัดนี้เนาะ หางลินเท่าได้อนะพี่น้องเว้ยหางลินเท่าภาพมันอย่างนี้ยังไหนจั่างน้อยเด้อเป็นน้ำไม้กันสนมาเบิ่งก่อนอันนี้นะคือเครื่องครัวเด้ออันนี้นะคือเครื่องครัวอะไรนี่นี่ทีเท่เห็นนี่คือเครื่องครัวแล้วประตูเข้าไปหนันประตูเข้ามานีที่เป็นนอนห้องนั่งมันอยู่กับเศราอะไรเนาะ อันนั้นคือประตูเข่าเพื่อนไงตัวน่ะเนาะประตูเข่าเพื่อนไงซองนี่คือห้องน้าอันนี้่ป้ายังคือเห็นห้องครับมีคอมเมนต์หนึ่งป้ายังคือเห็นประตูห้องน้าซองปองเห็นปะแยกกันไปหน่อยเล้องอับหนามกับอันห้องส้วมเออห้องส้วมกับห้องอาบหนามแยกกันเวลาเวลาที่เข่ามันจะ่แยกกันอืมแยกกันห้องอาบหนามกับห้องส้วมมันจะสบาย อันนี้ห้องนอนเท้านาะตอนนี้ห้องนอนนอายังไม่ได้ซาบดอกห้องนอนเท้าน่ะสีใหญ่แน่เพราะว่าขันสองหองเลยนี่ห้องนอนเท้ายังไม่แล้วนี่ขันสองหองเลยหนินะคือเห็นนี่แหละพี่น้องเลยแลาคุนละโคตรประวัติตีเพดานเด้อบาอย่าลืมอตีเพดานอยากตีอยู่ขันมีเงินก็อยากตีอยู่นอกจากไพยสี่ อุปถัมภ์กำสู้ขมาซิตี้ให้พี่น้องเลยเนาะอุปถัมภ์กำสู้ขม่ <c oughs> ารัฐภูี่สนับสนุนเขานะ่ะทาศิตีเพดานเกินแล้วเขาก็อยากตีอยู่ <c oughs> แต่ว่าผมมีเงินเ <c oughs> นาะอันนี้คือเกันไงสาวในประเทศบักไงสาวโชว์ <c oughs> อืมแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะพันมาว่าคอมเมนต์หนึ่งอย่งบานประตูแะไรไม่เป็นพี่น้องเอ้ยมันแง่เลยนี่นะเนาะบอยเบิรงเนาะ เดี๋ยวมันส hey, right. ิเสียความรู้สึกกันจัาใหญ่จัาหน่อยพี่น้องเว้ยแต่จางคือคือที่เห็นนี่แหละจัาใหญ่จัาหน่อยเนาะเบิ่งแล้วก็คือว่าในหน่อยหนึ่งมาแล้วบ่ามาเบิ่งบักใหญ่หนึ่งออกมาอีกทางเก่าอืมเบิ่งคือหน่อยมาแล้วบักใหญ่ มันบ่ได้น้อยได้พี่น้องเอ้ยครับเนาะกะลาคอเมนอยู่เป็นหยังทางลาวคือมักต่อเฮือนออกยาวๆพ่น่แม่บ่บ่มักกออกทางข้างบ่เจ้าบ่มักนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมักแบบนี้แดดมื้อนี้แดดเปียเลยือหญ้าเขียวบเลยแถวนี้ สร้างฮื้อใหม่ฮื้อเห็ดใหม่ทำใหม่กระเบื้องโตแตกนะบ่เนี่ยนะเออแตกอยู่เทิงลนะขนาดนี้เลยสเสมึงดูไีหน่อยเลยกระเบื้องสร้างแรกนะที่มั่เห็ดหเฮาหนะมุงลงังคาสร้างแรกนะบดิมาตะทานบดิเลี่ยง ว่าง่ายซะคือเห็ดบเป็นนั่นแหละน,น้อาเ็เชตะปูโตเงาเหรอตัวนี่มันแตกเลยก็เอาตัวน้อยมาปอ๊กใช่น่นอกัเห็ดเนาะเสียหายหลายตัวนี้เยสียหายหลายกาจ้างไปแล้วรอบหนึ่งเขาได้มาจ้างจางเห็ดใหม่ เนี S <S ่ยนนสบ้านนี่นะฮะสิลบขางครับรเเซียหายบอกมันลบตวมันแตกเองกือเปลี่ยนบาดเลยตมันแตกืัื้ข้าจอแล้วนี่เขาเปลี่ยนด้านมาใส่ทางนี้แตเอาตัข้าอเ่นคืงได้เยอะตวมันแตกกีเนย็เปลี่ยนทาวืตันันกชกใช้ือ อันนี้คือให้สร้างสร้างอย่ในะมาแก้ไขให้บ้านมึในใงยนอยู่บ่บ เอบ้านไ่บ้านมันคอเ้บ้านาเออมันเป็นนั่นแหละจูบ้านคือกันเลื่อใื่อบ้านไพ่บาันเรยบานมัน่เนะมะเอมื่อบ้านไผ่บ้านมันมองใหม่แก้ไขใหม่คือเ่อแต่อคอนออกมาแลยพี่น้องเลยต่อคอนออกมาว่ะสานเนาะคือให้มันออกมามันสั่นโผล่มแล้วพตกมันสาดออกมามันหักอกมาเนาะเลยต่อออกมา เราได้เสียงเงินอยู่สองต่อสองเลาะพี่น้องเยนะเซี่ยงเงินอยู่สองเลาะสองต่อขอความคิดเห็นหนี่ยเด้อพี่น้องเด้อขอความคิดเห็นของหลายคู่หลายคนเนาะขอความคิดเห็นขอความเม้นความคิดเห็นความแนะนำนาะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เหมือนแก็ที่มีหลายคอมเมนต์เพี่ยผมาคอมเมนต์มาคิดจังได้จังเอาอันบานประตูลายมังกรมาใส่เพื่อนว่า แล้วเขาเม็ดเนี่เลยนะเนาะเนาะจังอบอลลายมาตูมาใส่เขานี่คิดแน่ใดบ่คิดคิดหมักนี่แหละคิดหมักเห็นมันงามนี่แหละเนาะก็เลยเอามาใส่กับเขาก็แบบถือเนียนะเนาะแบบถือเนยเอาซับดีทีว่าเป็นสิริมงคลเข้ามาในเฮื่นนี่นะแปลว่ามังกรนี่นะแปลว่าเอามาแนวความคิดของเขานี่คือซับที่เป็นสิริมงคลตเป็นเนี่ยใดเป็นเป็นซับ ทัดเจ้าท่านยังแบบนี้เราคิดว่าเออเอามาแบบว่าเอ้มาอยู่เย็นเป็นซุปไม่จช่เป็นอะไรพวกกลุ่มสุ่มเย็นเท่ากับพวกกลัวเท่าในเฮือนในซานเท่าแบบนี้นะเนาะพวกศัตรูหมู่ม่านวะ้ยมาใกล้มาคัดหน้าคือเปิดคอยปกปักหักษาเท่าแบบนี้นะในความผิดของเขาบางคนเหมือนบางคนเมตนอ่ะคิดจังได้ยังนอาลายมังกรมากดบนบัเถิงนะอยู่อยู่อยู่บนเย็นเป็นบนซุปกันนะเออบนอยู่ดีเหมือนแะคนบนบัวถึงเหมือนว่าเป็นมาคอมเมนต์แนี่นี้เนาะขอความคิดเห็นในเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันบม่ได้มีแต่เฮ้าเนี่ยเขาใส่เนาะหลาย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 บ้านหลายลายเฮือนหลายสะท้านที่เขาก็ใส่บม่ได้แม่นแต่ในวัดบม่ได้แม่นแต่ในศาลเจ้าเนาะเขาใส่นะเขาเห็นเขาใส่อยู่แต่บ้านเฮ้าเนี่ยเขาก็ใส่ลายเนาะอันนี้มันเป็นความเสื่อส่วนบุคคลเนะพี่น้องเด้อเนาะเป็นความเสื่อสำหรับบุคคลไปถือในลายสะท้านไปถือน้ำมันโบแมนเนาะต่างคนต่างคิดเรื่องเลยต่างคนต่างคิดคิดสบายต่างคนต่างคิดสักเท่าที่เอามาใส่เนี่ยครับคือเขาถือของเขาแบบนี้เนาะ เป็นสิริมงคลของเฮาวะสัสเจ้าถือแน่นกับเรื่องของเจ้าเนาะบ่าวกันพี่น้องเอาบ่ากันความคิดส่วนบุคคลแต่ก็ให้ความคิดความเป็นท่านเนาะหลายคู่หลายคนแตก็เออมาเนาะมาชมหวางามจังสั้นจังสี่เป็นปฎิมาติอ่าบฎิถิแงสั้นจังสี่วมาหลายไม่ทำเลยละพอพอเป็นความหู้ เดี๋ยวจะพาซื้อน้ำซื้อในมาสางกินก่อนมันแดดมันฮอนตลาดเชนงเซนโนก่ะเริ่มยุดแล้วพี่น้องก็เริ่มทยอยยุดทยอยปิดกันเลยมันระบาดแห้งแล้วโควิดตอนนี้นะเนอะเริ่มทยอยอันนี้เพื่อนแข่างๆนี่นเนาะเพื่อนลังหนาคลองไฟบ่าวรอนเป็นญาติกันนี่แหละพี่น้องเป็นญาติกันเนาะเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกันนี่แหละ สี่ประมาณนี้งเรือนเท่ากันดิหนึ่งสองสามส,ามสี่ห้าห้องประมาณหาห้องน้อยส้ำที่อยู่นะซ้สมสี่วิตสี่สี่วิตแล้วแต่ผมแม่ที่มาอยู่น้ำกับมาไม่ได้ไ่ได้หามไม่ได้ห่วงเพิน่นเนาะแล้วแต่วผมแม่ทั้งไรทั้งเท่าบอกเลยว่าทั้งเมียจะมาอยู่กับมาพี่เด้อเลยเนาะเพื่อนหลังบังไงเนี่ยไปยึดดอกบอนอยู่บั่เท่ากันมันเ,เอะไรอะไรเนะ ลืมก็เล็กก็แช่ดในเด้องพี่น้องเด้อก็เล็กก็แช่ดเขาเน่ะแล้วก็แซ่ดติดตามแหละกับบรยากาศที่ใหม่ริมกดมากระดิ่งเนาะสหรับไปที่อยากเป็นหนูเป็นคับเขาอีกชองทางหนึ่งกาลืมกดอ่านะโมเมนต์่าลืมกดบริสันต์ริมแอดเฟซมาพี่น้องเด้อเฟรตบุกเปล่าเปล่าเพลินนะเนาะเอาหน้าฝนสบอนี่นะใ้ว่าน้าเปิดมาเนาะแอดเฟรตมาพี่น้องไปเป่าเปล่าเพลิน เป็นโมกันอีกสองทางน่ยมาจัดใส่โมกัพายกชื่อกต่ติดต่อมาให้หนเด้อพอสิคลายออกน้าได้เขาบปิมาไว้นหันเด้ไม่แปดเม็ดโอเคครัมลาปะเจ้าปน้องไว้ก็เปิก็บคุณที่เข้ามาเบิมาชมแล้วสบายดีสบายดี